สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นเหรียญพิมพ์ใบมะขามนะครับผม สำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณพิมพ์ใบมะขามนะครับสำหรับ รุ่นนี้จะเป็นพิมพ์4นะครับผมก็คือสร้างปี60นั่นเองเดี๋ยวเรามาชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ ตอนนี้ผมบูชามาจากวัดเลยนะครับก็จะเป็น ลักษณะเป็นใส่ถุง พลาสติกมานะครับแล้วก็มีใบคาถามา1ใบแล้วก็เหรียญท้าวเวสสุวรรณ1เหรียญนะครับแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเนื้อนี้นะครับที่ผมจะมาให้ชมก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผม ก็มีการจัดสร้างประมาณ จำนวน 5,000 เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่เลย พิมพ์ทรงใบมะขามแบบนี้นะครับก็ลักษณะเหมือนกับใบมะขามของจริงนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นเหรียญแบบนี้นะครับก็จะออกสีทองๆนะครับสำหรับเนื้อมหาชนวนแบบนี้เลยนะครับผมก็ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับยืนถือกระบองแบบนี้นะครับย่อๆนิดนึงนะครับเป็นทรงเข่าย่อนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับ เนื่องจากเหรียญนี้มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับก็คือความกว้างของเหรียญเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ 0.7 เซนติเมตรนะครับหรือว่า ไม่ถึง1เซนนะครับส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่ 1.6 เซนติเมตรนั่นเองนะครับก็ เหรียญค่อนข้างเล็กนะครับเทียบกับนิ้วมือเรานะครับก็ค่อนข้างเล็กแต่เหรียญนี้มีความเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะครับผมเพราะว่าเวลาเลี่ยมเป็นจี้นะครับก็จะมีความสวยงามนะครับเพราะว่าขนาด เล็กกำลังพอดีนะครับผม สำหรับด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็น เขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับอยู่ทางขอบด้านบนนะครับแล้วก็ สมุดสงครามนะครับอยู่ทางด้านขวาแบบนี้นะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็น ยันนะครับผม ที่ผมบอกว่าตอก2โค้ดนะครับก็คือ60ด้านล่างนะครับเป็นการปั๊มนะครับปั๊มมาพร้อมกับเหรียญนะครับแต่ว่าตอกโค้ดเนี่ยเลข48นะครับเป็นการตอกแล้วก็โค้ดอยู่ที่อยู่ทางขวานะครับเป็นการตอกลงไปนะครับแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นการตอกโค้ดลงไป ก็มีความสวยงามแบบนึงนะครับส่วนด้านข้างเหรียญนะครับด้านข้างเหรียญก็เป็นการ ปั๊มแล้วก็ตัดเหรียญก็คือขอบเหรียญก็จะตรงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นมุม slope นิดนึงนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขอบที่มันคมนะครับ ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโค้งมนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับด้านบนก็จะโค้งมนแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับมีขอบเป็นสันขึ้นมานะครับขอบก็ เป็นสันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นสันขึ้นมาเป็นสันขึ้นมาแหลมๆนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็คือ ก็จะเป็นขอบนิดนึงนะครับนิดนึงนิดเดียว เกือบจะไม่เป็นขอบเลยแหละก็คือเหมือนเต็มหน้า เกือบจะไม่เป็นขอบแต่ว่าด้านหน้าเป็นขอบก็คือ ผิวนี่ยุบลงไปก็คือเป็นผิวเรียบนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ก็การจัดสร้างนะครับก็สร้างประมาณปลายปี60นะครับแล้วก็ ออกให้บูชาประมาณต้นปีถึงกลางปีนะครับ ปี61นั่นเองนะครับช่วงประมาณกลางปี61นะครับก็ได้นำเหรียญพิมพ์ใบมะขามเนี่ยไปจัดสร้างล็อกเก็ตท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ล็อกเก็ตของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับก็นำเหรียญท้าวเวสสุวรรณพิมพ์ใบมะขามเนี่ยไป ใส่ตรงด้านหลังนะครับด้านหลังของล็อกเก็ตนะครับผม ไปใส่รวมกับผงมวลสารต่างๆนะครับแล้วก็ เส้นเกศานะครับของหลวงพ่อนะครับก็ มีการนำเหรียญรุ่นนี้นะครับไปใส่ด้วยนะครับผมสำหรับการจัดสร้างของพิมพ์ใบมะขามนี้นะครับผมก็จัดสร้างทั้งหมด4เนื้อด้วยกันนะครับผมก็เนื้อแรกจะเป็นเนื้อทองคำนะครับทองคำบริสุทธิ์เลยนะครับก็จะสีคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับผมก็ หนักที่3กรัมนะครับก็จะสร้างจำนวน100เหรียญนะครับผมสร้างไม่เยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้ ในกลุ่มหรือว่าการหมุนเวียนในตลาดอ่ะผมก็ยังไม่เคยเห็นเหรียญทองคำเหมือนกันนะครับก็ยังไม่มีใครปล่อยเหมือนกันนะครับก็สร้างน้อยนะครับ แล้วก็ เนื้อที่2เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ก็สร้างเพียง500เหรียญนะครับผม สำหรับเนื้อที่3ก็คือเป็นเนื้อมหาชนวนก็คือเนื้อที่ผมกำลังถืออยู่นี้นะครับก็อาจจะสร้าง 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญก็หายากแล้วนะครับตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับ จะสร้างเพียง 5,000 เหรียญ แล้วก็ตอก2โค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้จะตอก2โค้ด เนื้อนี้นะครับส่วนเนื้อที่4จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงก็สร้าง 10,000 เหรียญนะครับก็ตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าที่วัดยังมีหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ก็ผมคิดว่าอาจจะเหลือเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับตอนนี้ นะครับเพราะว่าเนื้ออื่นๆก็เนื่องจากจำนวนสร้างน้อยนะครับก็อาจจะไม่มีให้เช่าบูชาแล้วนะครับผม ก็เหรียญนี้ก็ออกมา3ปีแล้วนะครับก็ น่าจะเริ่มหายากแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับผมแล้วก็มีความเล็กกระทัดรัดนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาก็ ลองหาเช่าบูชานะครับก็เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นจี้หรือว่าเป็นเหรียญนะครับให้กับเด็กหรือว่าผู้หญิงนะครับที่ เป็นสร้อยเอาไปแขวนกับสร้อยที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับก็จะทำให้ นอกจาก สวยงามแล้วนะครับก็ได้ เหรียญที่มี องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มีพุทธคุณเข้มขลังนะครับไปปกปักรักษาดูแลนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นความสุดยอดนะครับ ของท่านนะครับผมเพื่อที่จะ ได้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ ปกปักรักษานะครับผมก็เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านลองเช่าหาบูชามาดูนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเหรียญเล็กๆนะครับก็แนะนำเหรียญ พิมพ์ใบมะขามนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เป็น รุ่น4นะครับผม นี่นะครับก็สวยงามส่วนดูด้านข้างนะครับก็จะเห็นว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะนูนขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือด้านข้าง เนื้อมหาชนวนนะครับก็จะมีสีทองนะครับสีทองเหมือนกับ ทองทิพย์ครับคล้ายๆทองทิพย์ นี่นะครับก็มีความสวยงาม อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เล็กมากนะครับแต่ว่ารายละเอียดก็ยังมีความ ชัดเจนอยู่ดีนะครับผมก็ ถือได้ว่าเป็น ความละเอียดนะครับละเอียดในการจัดสร้างเหรียญนะครับแล้วก็ผิวพื้นหลังเหรียญนะก็จะมีความเรียบนะครับเรียบแล้วก็เงางาม ถึงแม้จะเป็นเหรียญเล็กนะครับแต่ว่า ดูจากความคมชัดของเหรียญแล้วนะครับก็ถือได้ว่าการจัดสร้างเนี่ยถือได้ว่า เจตนา ตั้งใจนะครับเจตนาดีมากๆนะครับที่จะทำให้เหรียญแม้จะเล็กขนาดนี้แต่ว่าก็ยังทำออกมาได้คมชัดแล้วก็สวยขนาดนี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่มองหาอยู่ก็สามารถเช่าหาบูชากันนะครับผม นี่นะครับก็ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงผมคิดว่าที่วัดอาจจะยังมีอยู่นะครับแต่ว่าต้องลองสอบถามที่เพจวัดดูก่อนนะครับผมแต่ถ้าเป็นเนื้อมหาชนวนหรือว่าเนื้อเงินเนื้ออื่นๆตอนนี้ยังไม่เห็นมีการหมุนเวียนในตลาดเลยนะครับก็ถือได้ว่าน่าจะเก็บกันนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเล็ก นะครับราคาก็ยังไม่ค่อยแพงนะครับผมก็ สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมก็เอาเหรียญพิมพ์ใบมะขามที่ว่าสวยๆงามๆมาให้ชมกันนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับก็ ตรงนี้นะครับก็ให้ดูความสวยงามนะครับอันนี้ ผมมีมา2เหรียญนะครับก็ ลองมาเทียบกันนะครับก็ สวยงามไม่ต่างกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับก็ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับตอกโค้ดเลขเดียวกันนะครับ นะครับ60ก็คือปั๊มเหมือนกันนะครับ48ก็ตอกเหมือนกันนะครับ โค้ดก็ตอกเหมือนกันนะครับตอกเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนี่นะครับ ไม่มีโค้ดเหรียญนะครับก็คือตอกเหมือนกันเลยนะครับก็คือ จำนวน 5,000 เหรียญนะครับก็คือลักษณะ แบบนี้เลยนะครับผม อีกนิดนึงนะครับก็ ใบคาถานะครับใบคาถาที่ทางวัดแนบมาให้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกระดาษสีขาวนะครับแล้วก็ตัวหนังสือสีแดงนะครับแบบนี้ ด้านบนก็เขียนว่าพระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะครับ อิฐพัชรจาโรวัจจุลามณีนะครับ มีเบอร์โทรเบอร์แฟกซ์นะครับ ส่วนคาถาบูชาก็นี่นะครับ จุดธูป9ดอก แล้วก็ดอกกุหลาบแดง9ดอกนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็บอกวิธีการไหว้นะครับ แล้วก็เป็นคาถาแบบนี้เลยนะครับ ไหว้นี้เราจะท่องกี่จบก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับผม แต่ปกติผมก็จะท่องประมาณ9จบนะครับ ก็ถือได้ว่าเลข9ก็เป็นเลขมงคลที่ผม เชื่อนะครับ ก็เลยท่อง9นะครับ ทำอะไรก็จะได้ก้าวหน้าก้าวเจริญนะครับผม นี่นะครับ สวยงาม นี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิป อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะนำ เหรียญท้าวเวสสุวรรณที่สวยๆงามๆมาให้ชมกันต่อไป คลิปหน้าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนก็โปรดติดตามชมกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ